เดี๋ยวมากันที่เกม แชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งมีการจับสลากกัน
ใช่
ใช
เมื่อวานนี้นะฮะที่นิยงในสวิตเซอร์แลนด์นะครับใครเจอใครมาไล่ดูกันหน่อย
่ ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้ก็ใครที่ไถหน้าจอ Facebook หรือว่าดูในโลกโซเชียลก็ได้คงได้ทราบกันแล้วล่ะ
อืม
นะนี่ครับ
อืม
<coughs> นี่คือผลการจับสลากประกบคู่นะ
ค่ะ
ก็หลักเกณฑ์ยังง่ายๆเหมือนเดิมก็คือแชมป์กลุ่ม จะไปเยือน คือแชมป์กลุ่มไป8ทีมก็จะเป็นฝ่ายไปเยือนก่อนในเกมแรกแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านในนัดที่2นะครับแล้วก็แชมป์กลุ่มจะยังไม่เจอกันเองในรอบนี้นะครับก็แชมป์กลุ่มจะเจอกับทีมที่เป็นรองแชมป์กลุ่มอื่นๆแล้วก็ทีมที่เคยเจอกันมาในรอบแบ่งกลุ่มก็จะไม่เจอกันในรอบนี้
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ทีมจากประเทศเดียวกันจะไม่เจอกันเอง จับสลากออกมานะครับอาร์เซนอลจะไปเยือนปอร์โต้นะบาร์เซโลนาไปเยือนนาโปลี
อืม
ในเกมแรกนะที่ว่าไปเยือนนะครับก็คืออาร์เซนอลเจอปอร์โต้บาร์เซโลนาเจอนาโปลีเรอัลโซเซดาดเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแอตเลติโกมาดริดเจออินเตอร์มิลาน
อืม ค่ะ อืม
ดอร์ทมุนด์เจอพีเอสวีไอน์โฮเฟนบาเยิร์นเจอลาซิโอแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอโคเปนเฮเกนแล้วก็ เรอัลมาดริดพบกับแอร์เบไลป์ซิกนะชื่อที่อยู่ข้างหลังก็เป็นทีมแชมป์กลุ่มแล้วก็จะเตะ
อืม
นัดแรกด้วยการไปเยือนก่อน
ค่ะอืม
เหมือนโดยหลักการแล้วเนี่ย มันควรจะ โอกาสมันเท่ากัน2นัดแต่ว่า เหมือนในทางปฏิบัติเนี่ยในเชิงปฏิบัติเนี่ยทีมที่เตะ
อืม
นัดที่2ในบ้านตัวเองอ่ะมันจะได้เปรียบเล็กๆนะมันจะได้เปรียบเล็กๆประมาณนี้นะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ
นัดแรกก็จะเตะกันเดือนกุมภาพันธ์นะ 13-14 กุมภาพันธ์แล้วก็
อืม
20-21 กุมภาพันธ์นะครับแบ่งเป็นวันละ
ค่ะ
อังคาร2คู่พุธ2คู่
อืม
แล้วก็ถัดไปอังคารอีก2คู่พุธอีก2คู่แล้วก็เลขที่2นะครับใน2ก็มาเตะมีนาคม5กับ6แล้วก็12กับ13 ที่ต่อบอกว่าจับตาดูเปเชเพราะอะไรรู้ไหมกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะเปเชเข้าที่ 2
อืม
อืม
เข้าที่2อินเตอร์อีก
ใช่
อินเตอร์ก็เข้าที่2แบบ
ครับ
อืม
แหมอินเตอร์ไม่น่าพลาดไปเข้าที่2เข้าที่2มันจะต้องไปเจอแชมป์กลุ่มซึ่งงานหนักไง
อืม
อืม
ก็เปเชไปเจอโซซิดาดก็ถือว่าโอเคหน่อย
ครับ
ดีกว่าไปเจอ
สบายสบายไหม
ก็
อืม
มันดีกว่าไปเจอบาร์เซโลนาอาร์เซนอล
โอ้
ดอร์ทมุนด์อะไรเงี้ย
โอ้อันนั้นแบบว่ามือไก่หน้าผากเลยหนัก
บาเยิร์น แมนซิตี้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเปเชเป็นทีมที่จับสลากโชคร้ายนะคือตรงข้ามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เปเชเนี่ยจับสลากเจอหินแบบ
ตลอด
แทบตลอ
อืม
ดนะแต่ว่าอันนี้เจอโซซิดาดถือว่าโอเค อินเตอร์เจอแอตมาดริดก็น่าดูนะ
เออ ค่ะ
อ่ะนี่คือแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
อืม
พอผลจับสลากประกบคู่ออกมาแบบนี้เนี่ยเรื่องที่ตามมาก็คือบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของเมืองนอกเขาก็
อืม ว่ายังไง
เขาว่ายังไงเขาก็ดูแล้วว่าใครโอกาส มากน้อยกว่ากันแค่ไหนก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับแล้วก็เป็นเต็งหนึ่งนะจับสลากมาเป็นเต็งหนึ่งเพราะว่าเจอโคเปนเฮเกนนี่
อืม
อันนี้ใครฮะ
อันนี้
เป็นคุณ
เออร์ลิงฮาลัน
ฮะ คุณเหมือนคุณป้าของฮารันหรือเปล่า
ฮาลันเองค่ะ
ฮารันนี่น่ารักนะเวลา
คือเวลาปล่อยผมเนี่ยเขา
อืม
บาง
แล้วผม
สยาย
มุมก็เหมือนผู้หญิงเหมือน
แล้วผมสีสวยด้วยนะคือแบบว่าบ้าน
ผมสยาย
เออ
เรานี่เขาต้องทำไฮไลท์ใช่ป่ะอันนี้คือไม่ต้อง
ใช่
นี่ผมธรรมชาติ
มาโดยธรรมชาติอืม
แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอัตราจ่าย2ต่อนะ 2-1 ก็ถือว่า โอ้ก็เป็นอัตราที่มันก็ไม่ได้ดึงดูดเท่าไหร่อ่ะมัน
อืม
จ่ายน้อยอ่ะ แล้วคู่แข่งมันเยอะไง เต็ง2เป็นบาเยิร์นมิวนิก
ครับ
4-1 นะครับเรอัลมาดริดเต็ง 31-2นะอาร์เซนอลเต็ง4นะ 6-1เฮ้ยอังกฤษหายไปไหนหมดเนี่ย
อืม ค่ะ อืม มีมาแค่สองเนี่ย
มีอาร์เซนอลทีมเดียวนะมีอ๋อมี2ทีมอ๋อแมนซิตี้กับอาร์เซนอล
อ่าอาร์เซนอลกับแมนซิตี้แมนซิตี้ก็เต็งหนึ่งไปแล้วไง
ใช่ใช่
อืม
ก็นิวคาสเซิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบไปนะครับ
ค่ะ
เปแอสเชอยู่เต็ง5เลยนะ
อืม
อัตราจ่าย14ต่อเลยบาร์เซโลนาเต็ง6อินเตอร์เต็ง7โอ้โหนาโปลีผมอยู่ไหนเนี่ย41ไปไกลเลย
ไปไกลแล้วนะเออนะคะแต่ว่าแอร์เบไลป์ซิกกับเรอัลโซเซดาดก็ นะ 66ต่อ 1
66 ต่อ ทีมที่โอกาสน้อยที่สุดก็แน่นอนก็คือ
อืม
FC โคเปนเฮเกน
FC โคเปนเฮเกน500 ต่อ 1
500 ต่อ เอา1 บาทไปแลก500บาท
เออ อืม โหดอยู่
สนไหมต่อ500ต่อนะ
ดูแล้วเป็นไปไม่ได้ครับพี่
ค่ะ
เลสเตอร์เขายังทำได้เลย
เออ โอ้อันนั้นมัน
5,000 ต่อ
โอ้อันนั้นมันคือหนึ่ง
อันนั้นพลิกล็อกมากเลยเนาะ
ไม่ 5,000 โอ้โ
ในล้านนะต้องบอกว่าหนึ่ง
อืม
ห
ในล้านที่จะเกิดอะไรแบบนั้นเนี่ย
5,000 ต่อแต่จริงๆแล้ว
อืม
อัตรา 5,000 ต่อเนี่ยตอนเลสเตอร์เนี่ยมันเป็นอัตราแบบเหมือนเป็นโบนัสพิเศษขึ้นมาเขาเลือกจิ้มทีมแบบ
อืม
ปกติไม่มีอัตราแบบนี้
อืม
มันจ่ายเยอะเกินไป
มันเกินกว่าปกติ
มันเกินกว่าปกติปกติถ้าเลสเตอร์พี่ว่าน่าจะระดับประมาณ300ต่อ400ต่อเนี่ยเป็นไปได้แต่มันเหมือนเป็นแบบคล้ายๆแบบ
อืม
bonus track อ่ะ
อืม กะแจกโบนัสเพราะว่ารู้ว่า
ล่ อแมงเม่า
เออรู้ว่าไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
รู้ว่าไม่ได้หรอกมัน
อืมก็เลยจะทำเป็นเหมือนแบบให้มันเรียกคนเข้ามา
โอ้มัน ก็เรียบร้อยเลย
โดนเลย
แต่ถ้าได้ขึ้น
ตอนเลสเตอร์นี่โอ้โห
โอ้ใช่ได้ขึ้นมาคือก็เป็นเศรษฐีอ่ะ
เป็นเศรษฐีแล้วบริษัทรับเงิน
อืม
ครับ
ถูกกฎหมายนี่ ซีดเลยอ่ะเป็นตามๆกันเลยนะอ่ะ
อืม
ก็ทีนี้นั่นคือถ้วยใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกถ้วยรองยูโรปาลีก
อืม
ยูโรปาลีกนี่ก็จะซับซ้อนนิดนึงก็คือในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเขาก็ได้แชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มเข้ารอบ
ครับ
แต่ว่าแชมป์กลุ่มเนี่ยเขาจะตรงไปที่รอบ16ทีมสุดท้ายเลย
ค่ะ ใช
นะ
อืม่
ส่วนรองแชมป์กลุ่มเนี่ยเขาจะมาคาอยู่ที่รอบเพลย์ออฟก่อนก็คือจริงๆก็คือรอบ32ทีมสุดท้ายแหละ
ค่ะก็รอเจอ
จะมาเจอทีมที่หล่นมาจากแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
ก็มาหล่นลงมาปุ๊บมาประกบคู่กันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ใครชนะก็จะเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้าย
ครับคือไฮไลท์ยูโรปาลีกในรอบเพลย์ออฟเนี่ยฮะหลายคนมองว่า
ใช่
เอ้ยใครจะมาเจอกับมิลาน
อืม
มิลานตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
อืม
อืม
นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นแรนส์นะที่
นั่น
อืม
จับมาเจอกับมิลานในรอบเพลย์ออฟนะฮะก็
ค่ะ
จะบอกว่าซวยก็ได้เหมือนกัน
อืม
<laughs> ก็มีให้เจอเยอะแยะนะครับอ่ะ
เออ แล้วก็อีกคู่หนึ่งโรม่าเจอเฟเยนูร์ดเนี่ยก็น่าสนใจด้วย
ใช่
อืม
อืม
โรม่าเฟเยนูร์ดก็ rematch นะเพราะ2ทีมนี้เขาก็ เจอกัน ติดกันเหมือนกันนะเขาชิงเป็นคู่ชิงในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีก
ครับ
ในฤดูกาลแรกเมื่อปี 2022 นะครับฤดูกาลที่แล้วอ่ะนะฮะแล้วก็มูรินโญ่เขาได้แชมป์ใช่ไหมแล้วทำให้เขาได้ครบทุกรายการเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เหมือนจะร่ำไห้เลยมั้งมูรินโญ่เหมือนเสียน้ำตาด้วยนะเพราะว่ามัน ถ้วยไม่ใหญ่
ใช่แต่ว่ามันครบไง
ใช่แต่มันเขาได้ครบ
เกียรติประวัติของเขาเนี่ยนะฮะได้
อืม
ถ้วย
ฟุตบอลถ้วยสโมสรยุโรปนะครบทุกรายการ
ครบเลยใช่แชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยครบเลยเพราะ
อืม
อืม
นั้นเขาก็มันก็มีความหมายสำหรับเขาอะนะ
ใช่
มูรินโญ่บอกถ้วยไม่ใหญ่อะไรแล้วแบกจะไม่ไหวอยู่แล้วไม่ได้หมายความว่าใหญ่ขนาด ไม่ได้ว่าเรื่องขนาดนะแต่ว่าเรื่องศักดิ์ศรีของมันเนี่ยก็เป็นถ้วยระดับ3
อืม อืม
แล้วก็เพิ่งจะเจอกันในยูโรปาลีกฤดูกาลก่อนอีกต่างหากนะ
ครับ
2ทีมนี้นะครับก็มา จับคู่เจอกันอีก ทีมที่เข้ารอบไปรอแล้วก็มีอย่างลิเวอร์พูลอย่างเวสต์แฮมไบรตันไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น
อืม
เป็นแชมป์กลุ่ม นะประกบคู่นี่ก็มีคู่ไหนกัน
ค่ะอืม อืม
เฟนูโรม่ากุ๊กกิ๊กมิลาน
ใช่เอซีมิลานแรนส์นะคะลองส์กับไฟบวกยังบอยส์แล้วก็สปอร์ติ้งนะคะที่เจอกันเบนฟิก้าเจอกับตูลูสนะคะบราก้าเปิดบ้านเจอคาราบัก
อืม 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 โอ้โห
กาลาตาสราย
เออ
เจอสปาร์ตาปรากแต่จริงๆแล้วไม่น่าใช่กาลาตาสรายนะ
ใช่ ถ้าเป็น
มัน
แมนยูไนเต็ดลงมาก็อาจจะมาเจอสปาร์ตาปราก
เออแล้วทำไมปล่อยให้กาลาตาสราย
<coughs> เสียดายเหมือนกันนะต่อเนี้ย
เออนะ
เข้าอ่ะเนาะเออ
คือ บางคนบอกว่า ไหนๆก็ตกแล้วก็ให้มันตกไปเลยไม่ต้องมา
หรอไม่ต้องมามีเอี่ยวๆสักนิดนึงไม่ต้องใช่ไหม
เหมือนกับว่าแบบมาเตะรายการนี้มันน่ารำคาญแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะถ้ายังอยู่ในสโมสรยุโรปมันก็ยังได้ลุ้นอะมันยังสนุกอะ
มันคือมันก็ยังมีโอกาสได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะไปไปมาๆเผลอๆอาจจะง่ายกว่าการจบ
อีกทาง
top four ในตอนนี้ด้วย
โอ
คืออย่างน้อยอยู่ในรายการ
้
เออ
ก่อนมันก็ดีนะเอาจริงๆอ่ะตอนนี้พี่มุมมองแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม
พี่ก็ตื่นเต้นนะ
อืม
มันยังอยู่ในถ้วยเนี้ยที่สำคัญคือเซบีย่ามันไม่ลงมาด้วยก็รู้สึกว่ามีลุ้น
ใช่ก็รู้สึกสบายๆหน่อย
เซบีย่าถ้าลงมาก็เป็นแบบ
ฮะ
งานหนัก
งานหนักแล้วก็ชัคตาร์โดเนตสเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับของฝรั่งเศส
ค่ะ
อืม
อืม
ในถ้วยเล็กนะครับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกับยูโรปาลีก
ครับ
นะจะมีทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปรอในรอบ 16 ทีมเลย
อืม
อืม
นะครับ วิลล่าฟิออเรนติน่าลิวเฟเนบาเช่พวกนี้ทีนี้จับสลากประกบคู่ในรอบเพลย์ออฟก็จะมี ตามนี้นะครับสตวมกราสของออสเตรียเจอกับสโลวานบราติสลาวานะจากสโลวาเกียนะเซอร์เวตเจอกับลูโดโกเลสนะแซงชิลัวสนี่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับลิเวอร์พูลนี่แหละเจอกับแฟรงก์เฟิร์ต
อืม
แล้วก็เบติสเจอดินโมซาเกรบนะครับโอลิมเปียกอสเจอเฟเรนซ์วารอสอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจอโบโดกริม โมเจอกับลีเกียววอร์ซอแล้วก็มัคคาบีไฮฟาเจอกับเกนต์ของเบลเยียม
อืม
อืมฮะ
แล้วใครชอบใครเชียร์ใครก็
นะ
ลุยกันไป
ลุยกันไปค่ะอย่าลืมเชียร์นะ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา